สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคนทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ อยากจะกินราดหน้าเส้นหมี่ค่ะทุกคน ราดหน้ากุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะ ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาผัดเส้นหมี่กันก่อนนะคะ เส้นหมี่เราแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเส้นยาวเกินไปก็ตัดให้สั้นตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้สีของเราดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ผัดนะคะให้เข้ากันแล้วก็ผัดจนหอมสุกนะคะ ไม่ต้องนานมากก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ มาทำน้ำราดหน้ากัน ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย ผัดกระเทียมเจียวกระเทียมให้หอมนะคะทุกคน เมื่อกระเทียมหอมเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ คะน้าวันนี้เป็นคะน้าอ่อนมากๆเลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ผัดคะน้าเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เราไม่มีน้ำซุปนะคะ ก็ใช้วิธีการปรุงปกติเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปต่อด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ อยากให้น้ำเยอะน้ำน้อยก็ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป คะน้านะคะจะให้กรอบมากกรอบน้อยก็แล้วแต่ใจชอบเลยค่ะ ลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ ละลายแป้งลงไปเลยค่ะทุกคน เทลงไปเลย ถ้าใครอยากให้น้ำเหนียวเหนียวหนืดหนืดมากก็ใส่แป้งลงไปเยอะหน่อยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ นี่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราไม่ต้องการหนืดมากสำหรับคะน้าเราก็จะเอาแบบนิ่มๆนะคะ ไม่ชอบกรอบๆก็ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวไปสักพักก็สามารถที่จะยกลงเสิร์ฟได้แล้วนะคะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับราดหน้าเส้นหมี่กุ้งวันนี้นะคะ ก็น่ากินเหมือนกันนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปกินราดหน้าก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ